เมียกระเทย ซีรีสาวสวยรูปร่างดี ผิวพรรณผุดผาด อกเอวสะโพกมีครบ เธอมีคนรักชื่อสกล เขาและเธอรักกันมาก แต่แม้จะคบหากันมาหลายปีแล้ว แต่หญิงสาวก็ไม่เคย ปล่อยให้ชายคนรักล่วงเกินเธอเลยแม้แต่น้อย หญิงสาวรักเขามากและอยากจะแต่งงานกับเขา อยากจะมีอะไรกับเขาเหมือนคู่รักทั่วไป แต่เธอก็มีความลับหนึ่งซุกซ่อนอยู่ ตอนนี้แม้ว่าเธอจะเหมือนผู้หญิงทุกอย่าง แต่เธอก็รู้อยู่แก่ใจว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆ เธอมีหน้าอก มีเสียงที่คล้ายผู้หญิง แต่ก็ยังไม่ใช่ เธอถอดเสื้อผ้าจะอาบน้ำ ส่วนนั้นของเธอยังเด่นชัด ซีรียังไม่ได้รับการแปลงเพศ เสียงกดออดดังขึ้น เธอตกใจ รีบคว้าชุดคลุมมาสวม พอเปิดประตูแล้วเห็นคนรักมาพร้อมดอกไม้ก็ตกใจ พี่สกล ทำไมมาไม่บอก คิดถึงน่ะ ก็เลยรีบมาหา บอกไม่ทัน ปากหวานอีกแล้วนะพี่สกล คิดถึงจริงๆ พี่จะมาชวนไปกินข้าวน่ะ ก็ไหนว่าวันนี้ไม่ว่าง จะออกไปเจอลูกค้าไงคะ ทำไมถึงได้มาหากันได้ ลูกค้า cancel น่ะ ถึงว่าลูกค้า cancel นี่เอง ถึงได้มาหาซีรี ไม่ใช่สักหน่อย ลูกค้าเขา cancel ปุ๊บ พี่ก็ตรงดิ่งมานี่ปั๊บเลย ไปหาอะไรกินกันนะ สั่งมากินบนนี้ดีไหมคะ ซีรีเตรียมจะอาบน้ำแล้วไม่อยากแต่งหน้าใหม่ ก็ได้จ้ะ แต่ก่อนกินข้าวเนี่ย พี่ขอกินซีรีได้ไหม ชายหนุ่มตรงเข้ามากอดจูบ แต่หญิงสาวเบี่ยงหน้าออก ไม่เอาค่ะพี่ นะ ขอพี่ชื่นใจหน่อย เราคบกันมาหลายปีแล้วนะ อย่าค่ะ อย่า เอ๊ะ บอกว่าอย่าไง หญิงสาวทำเสียงดุทำให้สกลตกใจหน้าเสีย สิรี ขอโทษจ้ะคือพี่ไม่ได้ตั้งใจ สิรีขอโทษ พี่ไม่ผิดหรอกค่ะ คนที่ผิดคือสิรีเอง พี่สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก สิรีบอกแล้วไงว่าไม่โกรธ สิรีแค่ยังไม่พร้อม จ้ะ พี่เข้าใจ พี่จะรอจนกว่าสิรีจะพร้อมนะ ขอบคุณนะคะพี่สกลที่เข้าใจสิรี หญิงสาวยิ้มรับ เธอต้องเข้ารับการแปลงเพศก่อน ถึงจะมีความมั่นใจที่จะให้เขาทำอะไรมากกว่านี้ สิรีแม่พี่เขาอยากให้เราแต่งงานกันแล้วนะ รออีกสักพักได้ไหมคะพี่สกล ทำไมต้องรอด้วยล่ะเราก็คบกันมาหลายปีแล้วคุณแม่พี่ท่านอยากได้หลานมากสิรีก็รู้ หญิงสาวสะดุ้งเพราะรู้ดีว่าไม่มีทางที่เธอจะมีลูกกับสกลได้ แม่เขาอยากได้หลานมากเลยนะ ทวงเช้าทวงเย็นบอกให้พี่มาขอสิรีแต่งงานสักที ค่ะ ถ้าเรามีหลานให้ท่านนะ ท่านคงจะรักลูกของเรามากเลยล่ะ คุณแม่มีพี่เป็นลูกชายคนเดียวถ้าเรามีหลานให้ท่านได้สมบัติพัสถานทุกอย่างเป็นของเราหมดนั่นแหละ แล้วถ้าซีรีไม่มีล่ะคะ ก็หาทางทำวิธีธรรมชาติไม่ได้ก็ทำกิฟก็ได้นี่นา สายตาที่มองเธอด้วยความรักความหวังของชายคนรักทำให้ซีรีรู้สึกเจ็บปวด เธอรักเขามากไม่อยากหลอกสกลแต่ก็ไม่กล้าบอกความจริงกับเขาว่าความจริงแล้วเธอไม่ใช่ผู้หญิงเธอเห็นแก่ตัวแต่ก็ไม่กล้าบอกความจริงเขาสักที หลังจากนั้นไม่นานซีรีตัดสินใจบินไปต่างประเทศเพื่อผ่าตัดแปลงเพศตอนนี้เธอเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบแล้วแต่เธอก็ยังมีลูกให้กับชายคนรักไม่ได้อยู่ดี หญิงสาวตัดสินใจแต่งงานกับเขาในเวลาต่อมาเธอไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขาบอกว่ามันไม่สำคัญแต่ความจริงแล้วเธอไม่อยากให้เขารู้ชื่อและนามสกุลเดิมของเธอต่างหาก นายสมชาตินั่นคือชื่อของเธอ หลังแต่งงานกันแม่ของเขาก็มาเร่งรัดให้มีหลานให้เขาจึงชวนเธอไปทำกิฟพึ่งพาหมอแต่หญิงสาวก็บ่ายเบี่ยง คุณนายพิสมัยแม่ของสกล ไปงานเลี้ยงงานการกุศลงานหนึ่งเจอเพื่อนเก่าที่พาลูกสาวมางานด้วย ไม่พาลูกชายมาด้วยเหรอฮะคุณนายพิสมัย ลูกชายก็วุ่นวายอยู่กับเมียของเขานั่นแหละจ้ะเขาเพิ่งแต่งงานใหม่ข้าวใหม่ปลามัน ตายนี่พ่อสกลแต่งงานแล้วเหรอเนี่ยเสียดายจังลูกสาวของฉันคงมาช้าเกินไป แต่งแล้วจ้ะแต่งมาหลายเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่มีลูกสักทีฉันละกลุ้มอกกลุ้มใจ แฟนพี่สกลคงสวยมากสินะคะถึงได้มัดใจพี่สกลเอาไว้ได้ สวยจ้ะหนูลิลลี่นี่ไงล่ะรูปของเมียตาสกลล่ะ ลิลลี่สาวสวยมองรูปที่คุณนายพิสมัยยื่นให้แล้วคิ้วขมวด หน้าตาคุ้นๆนะคะคุณป้า หนูรู้จักด้วยเหรอจ๊ะ คนนี้เขาชื่อสิรีจ้ะ ชื่อสิรีเหรอคะ ถ้าอย่างนั้น ลิลลี่คงไม่รู้จักแต่ก็เคยมีเพื่อนสมัยเรียนมัธยมของลิลลี่หน้าคล้ายเขามากเลยนะคะแต่คนนั้นเขาชื่อสมชาติ แหมชื่อสมชาติก็ชื่อผู้ชายคงไม่มีทางเป็นคนเดียวกันได้หรอกจ้ะหนูลิลลี่ แต่เหมือนมากเลยนะคะแค่จมูกโด่งผิวขาวคางแหลมขึ้นถ้าตัดพวกนี้ออกไปยังกับคนเดียวกันเลยล่ะค่ะ ลูกสะใภ้ป้าเป็นผู้หญิงจ้ะไม่ได้เป็นผู้ชายแหมพูดซะให้ใจเสีย คงแค่คล้ายนะคะคุณป้าแต่สมัยนี้กระเทยก็ สวยนะคะสามารถแปลงเพศได้ผิวพรรณหน้าอกหน้าใจเหมือนผู้หญิงได้หมดแล้วค่ะ นี่หนูคิดว่า โอ๊ยว่าไม่ได้นะจ๊ะเธอพิสมัยลูกสะใภ้ของเธอยังไม่มีลูกสักทีเผลอๆเป็นกระเทยปลอมตัวมาหรือเปล่าละจ๊ะ คราวนี้คุณนายพิสมัยร้อนอกร้อนใจกลัวว่าจะเป็นอย่างที่เพื่อนบอกจึงรีบร้อนไปหาลูกชายลูกสะใภ้และสังเกตอาการของซีรีตลอดเวลา ก็เหมือนผู้หญิงทุกอย่างนี่นา อะไรล่ะครับแม่พึมพำอะไร อ๋อเปล่าๆจ้ะกินเถอะ ทั้งสามกินข้าวด้วยกันคุณนาย อยากจะได้หลานจึงเร่งรัดอีกรอบและบอกให้ลูกชายพาเมียไปทำกิฟต์สักที ซีรีได้แต่ยิ้มรับแต่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล จริงด้วยนะจ๊ะ จะว่าไปก็แต่งงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแม่ยังไม่เคยเห็นบัตรประชาชนของหนูเลยล่ะจ๊ะซีรี แม่ อยู่ๆมาขอดูบัตรประชาชนเมียผมไปทำไมเนี่ยซีรีเขาไม่ได้เป็นคนต่างด้าวสักหน่อย แหมคิดอะไรอย่างนั้นแม่แค่จะเอาเลขบัตรประชาชนสองตัวท้ายไปดูดวงนะ ว่าเป็นยังไงมีแนวโน้มว่าปีนี้จะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้าหรือเปล่า ไม่ต้องดูบัตรประชาชนหรอกค่ะคุณแม่หนูจำเลขท้ายสองตัวได้ค่ะ09ค่ะ จนแล้วจนรอดคราวนี้คุณนายพิสมัยก็ไม่ได้รู้สักทีว่าบัตรประชาชนของลูกสะใภ้มีชื่อว่าอะไรคราวนี้คุณนายพิสมัยเอาเรื่องนี้มาปรึกษาลิลลี่ลิลลี่จึงช่วยสืบค้นดู อุ๊ย นามสกุลเดียวกับสมชาติเลยนี่คะคุณแม่ ตายแล้วอย่าบอกนะว่า อุ๊ย อย่าบอกนะเนี่ยลิลลี่ ว่าลูกสะใภ้ของพิสมัยเป็นกระเทย แน่แล้วล่ะค่ะคุณแม่มีแนวโน้มว่าคุณป้าพิสมัยคงจะได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยแล้วล่ะค่ะ อะไรนะตายเอายังไงล่ะทีนี้ สมชาติย้อมแมวแบบนี้ทำไม่ถูกเลยลิลลี่ไม่เห็นด้วย น่าเกลียดจริงๆคนอะไรอย่างนี้ เฮ้ยผิดเพศแล้วไม่พอแล้วมาทำนิสัยแบบนี้อีกน่าเกลียดจริงๆเชียว คุณแม่จะให้ลิลลี่บอกคุณป้าไหมคะ บอกไปเถอะ จะได้ไม่โดนหลอกกัน แต่ลิลลี่ไม่สบายใจลิลลี่ไม่อยากทำร้ายเพื่อนเลยค่ะคุณแม่ วิแต่เพื่อนของเธอไม่ใช่คนดีนะลิลลี่คนดีๆที่ไหนเขาจะมาหลอกคนอื่น นี่ ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงเป็นกระเทยเป็น LGBT อะไรแล้วก็เป็นได้แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการเป็นคนดีด้วยนี่อะไรหลอกได้กระทั่งคนที่ตัวเองรัก ลิลลี่ไม่อยากทำแบบนี้เลยค่ะแต่ลิลลี่ก็ไม่ชอบเห็นใครโดนหลอก เอาเถอะลูกแม่รู้ว่าหนูเป็นเด็กดีเป็นคนดีสงสารเพื่อนแต่เมื่อเราเห็นอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเราก็ควรจะพูด งั้นหนูบอกนะคะคุณแม่จ้ะแม่จะนัดคุณนายพิสมัยให้ แล้วลิลลี่ก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับคุณนายพิสมัยที่พอรู้เรื่องก็โกรธมากจนตัวสั่น ว่ายังไงนะหนูลิลลี่ ตอนแรกหนูก็สงสัยค่ะเลยเอาชื่อนามสกุลของเมียพี่สกลไปค้นจนรู้ว่าเป็นนามสกุลเดียวกับสมชาติมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะหน้าตาก็เหมือนกันด้วย หนูจะบอกว่าลูกสะใภ้ของป้าไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ เมียพี่สกลก็คือสมชาติค่ะ ไม่จริงไม่จริง มันคือเรื่องจริงค่ะคุณป้า โอ้ยป้าจะเป็นลม แล้วคุณนายพิสมัยก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับลูกชายชายหนุ่มไม่เชื่อเขารู้จักกับคนรักของเขามาหลายปีไม่เชื่อที่เธอจะเป็นผู้ชายโดยที่เขาไม่รู้ แกเคยเห็นบัตรประชาชนเมียแกไหมล่ะ ไม่เคยครับแกมันโง่โดนกระเทยหลอกและยังไม่รู้ตัวอีก ผมมั่นใจนะครับว่าสิรีไม่หลอกผมเรารักกันเขาไม่กล้าหลอกผมด้วยเรื่องใหญ่แบบนั้นหรอก สมัยนี้หมอเก่งจะตายจะทำออกมาเหมือนผู้หญิงแค่ไหนก็ได้แกน่ะมันโง่ไอ้สกล แบบนี้ฉันจะเอาหลานมาได้ยังไง ชายหนุ่มหวั่นใจเขาเป็นผู้ชายเต็มร้อยเขาไม่ได้ชอบเพศเดียวกันแล้วถ้าเกิดที่แม่พูดเป็นเรื่องจริงเขาจะทำยังไง แกจะว่ายังไง ถ้าเกิดว่าเมียแกไม่ใช่ผู้หญิง ผมไม่รู้แม่ผมปวดหัวผมคิดอะไรไม่ออก ถ้าใช่อย่างที่ฉันพูดจริงๆแกก็ต้องเลิกซะดีนะเนี่ยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แม่ครับ แต่ผมรักซีรีมากนะครับ แกจะรักมันได้ลงคอเหรอมันเป็นผู้ชายแกไม่ใช่เกย์ซะหน่อยแกมันเป็นผู้ชายแท้จะมารักกับผู้ชายด้วยกันได้ยังไงแม่ยอมไม่ได้ ที่รักคะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ หญิงสาวส่งยิ้มมาแต่ไกลพอเห็นหน้าแม่สามีก็ยกมือไหว้ คุณแม่มาตอนไหนคะซีรีไม่เห็นรถ ไม่ต้องมาไหว้ฉันเอากองไว้ตรงนั้นแหละจ้ะ คุณแม่ มาก็ดีแล้วนะนายสมชาติ คุณแม่ ตกใจเหรอที่ฉันรู้ความจริง วันหล่อนหลอกอะไรลูกชายฉันไว้บ้าง คือ หนู จริงหรือเปล่าสิรี ที่คุณแม่พูด พี่สกล หญิงสาวตกใจตัวสั่นคุกเข่าลงแล้วร้องไห้ พี่สกลสิรีขอโทษ นี่แสดงว่ายอมรับเหรอ สิรียอมรับค่ะสิรีขอโทษ ทุเรศ คุณนายจะตรงเข้ามาตบแต่ชายหนุ่มเอาตัวเข้ามาบัง อย่าครับคุณแม่ แกยังจะปกป้องมันอีกเหรอแกก็เห็นว่ามันหลอกอะไรเราไว้บ้างเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันยังหลอกเราจะมีเรื่องที่มันใหญ่กว่านี้อีกหรือเปล่า อย่าทำเขาเลยครับ ตอนนี้ยังไงเขาก็สู้คุณแม่ไม่ได้หรอก จัดการเลิกกับมันซะให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่นะสกล คุณนายพิสมัยเดินตึงตังออกไปด้วยความโกรธ หญิงสาวร้องไห้โฮออกมาดังลั่น พี่สกลคะ สิรี ทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไงสิรี สิรีรักพี่ สิรีทุกข์ทรมานใจมาตลอดหลายปีสิรีอยากสารภาพแต่สิรีก็ไม่กล้าพอ กลัวว่าถ้าพี่รู้ความจริงพี่จะโกรธจะเกลียดสิรี เธอมันเห็นแก่ตัวเธอก็รู้ว่าพี่อยากจะมีลูกมาก สิรีรู้สิรีพยายามจะบอก แต่สิรีก็ไม่กล้ากลัวว่าพี่รู้แล้วจะรังเกียจสิรี แล้วเธอคิดว่าที่พี่รู้ทีหลังพี่จะไม่เสียใจอย่างนั้นเหรอ จะด่าจะว่าอะไรก็ได้อย่าโกรธอย่าเกลียดสิรีเลยนะคะพี่สกลค่ะ หญิงสาวร้องไห้อ้อนวอน คุกเข่าลงมาแล้วกอดขาเขาเอาไว้แต่ชายหนุ่มยืนเฉยอยู่ พอที่เธอสมชาติ ลิลลี่ ผู้ชายเขาไม่ได้คิดพิศวาสอะไรแล้วก็ปล่อยเขาเถอะ เธอใช่ไหมที่เอาเรื่องนี้มาบอกกับคุณแม่ของพี่สกล ฉันก็แค่ไม่อยากเห็นพี่สกลโดนหลอกเรื่องที่เธอหลอกเขามันเรื่องใหญ่เกินไป เธอใจร้ายมากเลยนะลิลลี่ เธอต่างหากที่ใจร้าย เธอหลอกเขาไม่ได้ยังไงตั้งหลายปี เธอใจร้ายกว่าฉันอีก เธอก็เห็นว่าฉันแต่งงานกับเขาแล้วทำไมต้องทำแบบนี้ พอทีเธอเลิกทะเลาะกันได้แล้ว งั้นก็ไปนะคะพี่สกลอย่าไปสนใจกับคนที่หลอกพี่ได้ ทั้งที่ปากบอกว่ารักกันเลย ลิลลี่ควงแขนสกลออกไปสิรีมองตามด้วยความเจ็บปวด สกลเสียใจเจ็บปวดเขารักสิรีมากแต่เขาทำใจไม่ได้เขาอับอายที่จะบอกใครๆว่าความจริงแล้วเมียของเขาไม่ใช่ผู้หญิงป่านนี้ไม่รู้ว่าใครรู้เรื่องนี้แล้วบ้างและจะหัวเราะเยาะเข้าไปถึงไหนแล้ว แกควรจะแต่งงานใหม่สักทีนะสกล ผมยังไม่พร้อมครับแม่ อะไรคือไม่พร้อมหนูลิลลี่ดีทุกอย่างเป็นผู้หญิงแท้ 100% ถ้าแกแต่งงานกับเขาแม่จะดีใจมาก ผมไม่ได้รักลิลลี่ครับ อยู่ๆกันไปเดี๋ยวก็รักเองนั่นแหละแม่กับพ่อแกก็ไม่ได้รักกันมาตั้งแต่แรก แม่ผมยังไม่ลืมซีรีผมยังไม่อยากดึงใครเข้ามา ไอ้สมชาตินั่นน่ะเหรอที่แกยังไม่ลืมมันน่ะ แม่เลิกเรียกซีรีว่าสมชาติเถอะครับ ทำไมรับไม่ได้อย่างนั้นเหรอความจริงก็คือความจริงความจริงก็คือแกมีเมียเป็นผู้ชายอับอายขายหน้าทุเรศที่สุด แม่ ถ้าแม่จะพูดอีกแล้วก็ผมว่าแม่กลับก่อนดีกว่าครับผมยังไม่พร้อมจะฟังตอนนี้ สกลถอนหายใจเขายังคงครองตัวเป็นโสดเรื่อยมายังคิดถึงซีรีแต่ก็ยังทำใจไม่ได้ที่คนรักของเขาจะเป็นเพศเดียวกัน ส่วนซีรีเองก็เสียใจมากเธอหนีไปอยู่ต่างประเทศทำงานด้านสถานสงเคราะห์อุทิศตัวเองเพื่อการกุศลหญิงสาวได้แต่หวังว่าวันหนึ่งเธอจะทำใจเรื่องสกลได้ ส่วนสกลเองชีวิตก็ไม่มีความสุขเลยจนเขามาเจอเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งที่บวชพระมาหลายปีและเพิ่งสึกออกมา เขาเป็นคนให้แง่คิดกับสกล เรื่องเพศมันสำคัญกว่าความรู้สึกที่มีให้กันด้วยแหละสกล แต่เขาเป็นผู้ชายนะพี่ แล้วมีตรงไหนในรูปร่างของเขากันที่ตอนนี้เป็นผู้ชายแม้แต่จิตใจของเขาก็ยังเป็นผู้หญิง ก็ตัวตนเดิมของเขาไงครับ ซีรีเขาเป็นผู้ชาย ก็ต้องคิดให้ดีว่าจริงๆแล้วแกรักเขาที่เขาเป็นเพศอะไรหรือรักที่ตัวเขาและถามตัวเองว่าพอไม่มีเขาแล้วแกเป็นยังไงตอนมีเขาแกมีความสุขแค่ไหน นั่นแหละคำตอบมันอยู่ตรงนั้น ขอบคุณมากนะพี่ผมจะไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะไปไหนวะ ไปตามหาซีรีครับ ชายหนุ่มตัดสินใจบินไปต่างประเทศหลังได้ที่อยู่ของซีรีมาจากพ่อแม่ของเธอตอนนั้นหญิงสาวยืนหลบฝนอยู่กลับที่พักไม่ได้เพราะฝนตกหนักมากอยู่ๆก็มีร่มคันหนึ่งยื่นมากางให้เธอ ขอบคุณนะคะ เอ๊ะ ขอโทษนะที่พี่มาช้าไปหน่อย พี่สกล พี่รู้ใจตัวเองแล้วว่าไม่ว่าซีรีจะเป็นเพศอะไร พี่ก็ยังรักซีรีอยู่เหมือนเดิม พี่ว่าอะไรนะคะ พี่รักซีรีที่ซีรีเป็นซีรีไม่ได้รักเพราะซีรีเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ซีรีมีลูกให้พี่ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีหลานให้แม่ของพี่ไม่ได้ด้วยแม่พี่จะยอมรับได้ล่ะคะ ไม่เป็นไร มันมีวิธีที่เราจะมีลูกด้วยกันได้เยอะแยะพี่คุยกับแม่แล้วล่ะ แล้วพี่ไม่อายเหรอคะ ที่จะบอกใครๆว่ามีซีรีเป็นเมีย พี่ยอมรับว่าตอนแรกพี่อาย แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับซีรีแล้วล่ะ พี่สกล พี่ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้ซีรีเสียใจอยู่ตั้งนาน ซีรีไม่โกรธพี่หรอกค่ะ ซีรีรักพี่ ซีรีต่างหากที่ทำผิดทุกอย่างเลย ทั้งคู่มองตากันด้วยความเข้าใจ และตัดสินใจกลับไปอยู่ด้วยกัน และกำลังหาวิธีทำกิฟต์ด้วยการใช้ไข่บริจาคทำให้แม่ของเขาพอจะทำใจยอมรับลูกสะใภ้กระเทยคนนี้ได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ